มื้อนี้มายืนลัดควายท่าอิแม่ คือนานฮอดแท้ มันมันสิไปกินข้าวเพิ่นทางพี้ ข้าวเพิ่นอยู่ฝั่งนั้น กำลังมากำลังมา มาแล้วมาแล้ว มาเด้อมาเด้อ ส่งเอิ้นก่อน ยายบ่าวมาแล้วยายบ่าวยายบ่าว ยายบ่าวมาก่อนหมู่เด้อ ปกติเลาบ่ฟ้าวเดะยายบ่าว ปกตินี่เลาต้อง ขาบ๊วยขาบ๊วย บักตาเปียกมาแล้วบักตาเปียก ตาเปียกเล่นน้ำ พู้นน่ะนอนน้ำเสย ไปเบิ่งใกล้ใกล้ดู บักน้อยน้อยมันเล่นน้ำ <laughs> เดี๋ยวฮอดก็บ่เห็น ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอ้า มานี่ก็ยังมาเล่นน้ำอยู่นี่อยู่ เอ้า น้อยน้อย สามหนุ่มสามมุม เด็กน้อย เด็กน้อยมีแต่ผู้ชายนะนี่ ผู้ชายล้วนล้วน ผู้ชายทั้งหมด ทั้งหมดนี่คือผู้ชาย อันนี้ก็ผู้ชาย บักน้อยน้อยหั้นออกมือนั่นก็ผู้ชาย วนขึ้นไปอีกเด้อ ผู้ชายทั้งหมด ส่วนเขานี่ก็ผู้ชาย นี่ก็ผู้ชาย นี่ก็ผู้ชาย นั่นก็ผู้ชาย <laughs> ศูนย์ผลิตเพาะพันธุ์ของแท้เด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ เมือบ้านเด้อ นั่นก็ผู้ชายเดะนั่น นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนี้ตัวผู้ทั้งหมดค่ะ ภูมิใจอีหลี ไปไสน้อ มาเด้อ เมือเรือนเด้อ ไปดอก มีแต่ผู้ชายโพด